สกิลคือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ใครก็ตามที่มีอายุ 15 ปีหรือมากกว่านั้น สกิลเหล่านี้ไม่สามารถเลือกได้ และเมื่อได้รับไปแล้วก็จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ หรือในอีกนัยหนึ่งก็คือ สกิลนั้นจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ที่ครอบครองมัน นี่เป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เผชิญหน้ากับโชคชะตาของเขา ด้วยกฎของโลกใบนี้ ตอนที่ 1 วันที่โชคชะตาแยกพวกเขาออกจากกัน ฮ่าฮ่าเร็วเข้าสิ เดินเร็วๆหน่อยสิ โน้ต นายเดินช้าไปแล้วนะ ฉันไม่ได้เดินช้าหรอก แต่เธอน่ะเดินเร็วเกินไปต่างหากมิยะ อ่ะ นี่ฉันช่วยไหม ขอบคุณนะ ฉันกับมิยะพวกเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็ก พวกเราโตมาจากหมู่บ้านเดียวกัน เพื่อที่จะเป็นนักผจญภัย ฉันกับมิยะจึงมาเพื่อรับสกิลกันในวันนี้ ฉันตื่นเต้นจังเลย แล้วก็สงสัยด้วยว่าพวกเราจะได้สกิลแบบไหนกัน นายกังวลหรือเปล่า ต้องกังวลสิ ตอนที่ฉันคิดว่าฉันจะได้สกิลแปลกๆมา ฉันก็ เมื่อคืนนายนอนเป็นยังไงบ้าง นี่คือเหตุผลที่นายดูไม่ค่อยมีแรงหรือเปล่า <laughs> ก็ดูสมกับเป็นนายดีนะโน้ต แต่นายก็ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นหรอก เพราะฉันอธิษฐานให้นายได้สกิลดีๆไว้แล้วยังไงล่ะ มิยะ ขอร้องละครับท่านเทพ ได้โปรดมอบสกิลที่จะทำให้ผมสามารถเป็นนักผจญภัยชั้นยอดได้ทีนะครับ ได้โปรดมอบสกิลแบบนั้นให้ผมทีเถอะครับ สกิลของฉันก็คือทำแผนที่เหรอ ทำแผนที่ ทำแผนที่สินะ โน้ต ทำแผนที่ แค่นั้นเลย ทำแผนที่ ทำไมหรอ สกิลทำแผนที่มันไม่ดีงั้นหรอ มันอยู่ระดับที่อ่อนที่สุดนะสิ ทำแผนที่ ใช้พื้นที่ 3 ช่อง รัศมีประมาณ 1,000 เมตร จากจุดที่ผู้ใช้เดินผ่าน จะถูกเปลี่ยนแปลงเป็นแผนที่ภายในสมอง และเก็บไว้เป็นความรู้ แล้วมันไม่ดีงั้นหรอ นายสามารถทำแผนที่ข้างหน้าได้เป็นกิโลเลยไม่ใช่หรอ ถ้าแค่นั้น ซื้อแผนที่เอาแทนก็ได้ไม่ใช่หรอ เออ ก็ใช่อะนะ เออ แต่ว่านะ ฉันมั่นใจว่ามันจะมีประโยชน์ตอนที่เราออกไปผจญภัยด้วยกันแน่นอนเลย มาพยายามให้เต็มที่เพื่อที่จะเป็นนักผจญภัยที่มีชื่อเสียงด้วยกันเถอะนะ นั่นสินะ มิยะนี่ใจดีจริงๆ อย่างที่คิดเลย ยังไงฉันก็เหวอ การยิงธนูระดับเชี่ยวชาญ เพิ่มสมรรถภาพร่างกายระดับชำนาญ การปกป้องจากราชาภูตแห่งป่า ทุกอันเป็น SR หรือมากกว่าหมดเลยงั้นเหรอ อะไรล่ะเนี่ย เป็นไปไม่ได้ พอดูดีๆแล้ว มันไม่มีอันไหนที่ไร้ประโยชน์เลยไม่ใช่เหรอ ในโลกนี้คงมีคนที่มีสกิลแบบนี้ไม่ถึง 10 คนเลยละมั้ง หวา สุดยอดไปเลย สกิลนี้ฟังดูแข็งแกร่งจังเลย ถ้าเกิดว่าฉันได้สกิลที่มีประโยชน์สักนิด มันก็น่าจะดีใจกับเธออยู่หรอก แต่ว่า ฉันมีความสุขจังเลย ถ้ามีนี่ฉันก็จะไปผจญภัยกับนายได้แล้วนะโน้ต พวกเราจะเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยกัน ทำไมฉันถึงคิดถึงคนอื่นบ้างไม่ได้กันนะ ฉันผิดหวังเพราะว่าฉันได้ skill ที่อ่อนกว่าของมิยะ มันทำให้ฉันอิจฉามาก แต่นั่นมันก็ไม่ผิดอะไรไม่ใช่เหรอ การที่คนที่มี skill ไร้ประโยชน์อย่างผมจะไปผจญภัยกับมิยะ แค่นั้นมันก็น่าจะเพียงพอแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ยังไงฉันก็ โน้ต โน้ต หวา เป็นอะไรไหม ระหว่างป้องกันรถขนของอย่าเหม่อสิ ถ้าเราขาดรถนั้นไปเราก็ขนของพวกนี้กลับกันไม่ได้หรอกนะ ขอโทษครับ นี่พวกเรามารีบจบเรื่องนี้กันดีกว่า โอ้ ทำไมกันนะ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะ เอ้า ดื่ม วันนี้พวกเราได้ของกันมาเพียบเลยนะ ใช่แล้วล่ะ นี่คงจะนับเป็นความสำเร็จได้เลยแหละ งั้นพวกเรามารักษาระดับนี้ แล้วก็เพิ่มเลเวลให้กับปาร์ตี้ของพวกเรากันเถอะนะ ครั้งหน้า พวกเราลองไปดูดันเจี้ยนกันไหม เจ้าบ้า ด้วย skill ของพวกเราถ้าขืนไปคงได้ตายกันหมดทั้งรถแน่ พูดถึงดันเจี้ยน นายเคยได้ยินเรื่องผู้มาเยือนหรือยัง ต้องเคยสิ ได้ยินว่าพวกเขาทำสถิติความลึกของดันเจี้ยนได้ด้วยนี่นะ พวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดที่ยังคงทำงานได้แหละนะ ถ้าฉันมี skill แบบนั้นบ้าง ป่านนี้ฉันก็คงจะตระเวนหาสมบัติในดันเจี้ยนแล้วละมั้ง ผู้มาเยือนงั้นเหรอ แล้วก็นะ ความสมดุลของทีมของพวกเขาน่ะสุดยอดไปเลย มี assassin ที่เป็นสายความเร็ว คนโจมตีที่เป็นผู้ใช้คาตานะ นักบวชสาย support แล้วก็ผู้ใช้เวทที่จะสามารถเผาศัตรูเป็นเถ้าถ่านได้ พูดถึงเรื่องนี้ไม่ใช่ว่ามีคนออกมาจากทีมของพวกเขาหรอกเหรอ อ๋อ ใช่แล้วล่ะ มีข่าวว่าพวกเขากำลังรับสมัครสมาชิกใหม่ด้วยแหละ รับสมัครงั้นเหรอ กำลังพูดอะไรอยู่นะโน้ต ออกจะฝันมากไปหน่อยนะ <laughs> นายเข้าไปด้วย skill ไร้ค่าแบบนั้นไม่ได้หรอกน่ายังไง skill ทำแผนที่มันก็ใช้จริงอะไรไม่ได้อีกแล้วนะ ฉันคิดว่าพวกเราจะสะสมประสบการณ์มาได้พอสมควรแล้ว ฉันจะไม่พูดหรอกนะว่าครั้งหน้าจะไปดันเจี้ยนกันเลย แต่ยังไงเราก็เดินต่อไปกันอยู่ดี แล้วมันก็มีโอกาสมากที่พวกเราจะไปเจอกับอะไรที่ยากกว่าตอนนี้ การที่เรามี skill ไม่เพียงพออาจจะหมายถึงชีวิตของเรา ไม่ว่าจะสำหรับพวกเราหรือคนที่ประสบความสำเร็จ นั่นแหละคือความต่างเล็กๆ ระหว่างการมีชีวิตกับความตาย เพราะฉะนั้นโน้ต โน้ต นายทำงานหนักมาจนถึงตอนนี้ แต่ฉันขอโทษนะ skill ทำแผนที่ของนายน่ะมันไร้ประโยชน์ <sighs> นี่เป็นอะไรไหม ขอโทษครับ ต่อไปผมจะระวังมากกว่านี้ครับ อย่าฝืนตัวเองล่ะ ผมสบายดีจริงๆครับ ด้วย skill นั้นนายคงทำได้แค่แบกสัมภาระอยู่แล้วแหละนะ ตอนที่อยู่ปาร์ตี้เดิมนายก็ทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ค่อนข้างขรุขระ เดินระวังระวังด้วยนะ เออ ขอบคุณครับสำหรับคำแนะนำ ก็จริงอยู่ที่ฉันทำอะไรนอกจากยกของไม่ได้เลย ทุกคนในปาร์ตี้เก่าของฉัน หรือแม้แต่มิยะก็ผิดหวังในตัวฉันกันหมด ไม่สิ ไม่ใช่ ฉันคือคนที่ทำให้พวกเขาผิดหวังต่างหาก อย่างน้อยๆ ฉันจะต้องหาทางใช้สกิลทำแผนที่ในแบบของฉันสินะ นี่ ทางนี้ก็โดนดินถล่มปิดทางไว้เหมือนกันแฮะ ช่วยไม่ได้สินะ คงจะต้องใช้ทางยาวเอาแล้วล่ะ แปลกจังแฮะ ถ้าเกิดว่าเราผ่านที่นี่ไปไม่ได้ งั้นมันก็ควรจะมีข่าวมาบอกแล้วสิ และถ้าเกิดว่าพวกเราถูกพามาที่นี่ล่ะ มันเป็นกับดัก หวา พวกมันเป็นมอนสเตอร์ระดับสูง เวรเอ้ย เราอยู่ห่างจากป่าไกลเกินไป วิ่งเร็ว เออกระเป๋านี่มันหนักเกินไป ถ้ารู้ว่ามันจะเกิดขึ้นที่นี่แล้วก็ มิยะ อะเป็นอะไรไหมครับ เออ เหวอคุณคือ ไว้ค่อยคุยกันนะครับ เมื่อกี้เขาเพิ่งจะลงพื้นงั้นเหรอ ชุดสีดำกับผมสีขาว เขาเป็นใครกันเนี่ย เอลีน เข้าใจแล้วน่า ไม่ต้องมาบอกว่าฉันจะต้องทำอะไรหรอกน่า เป็นวงเวทที่ใหญ่มากเลย ยิ่งไปกว่านั้น คือเธอเร็วมาก ไม่มีทางน่า พลังมากขนาดนี้ ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนี่นะ ผมชื่อจิน เป็นนักผจญภัยเหมือนกับคุณ ความจริงคือพวกเราอยากได้สกิลของคุณ สกิลทำแผนที่งั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะครับ นี่เป็นการเชิญอย่างเป็นทางการ ในการเชิญคุณมาเป็นสมาชิกของเรา ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะครับ ฉันอยากจะเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเอง โลกในโลกใบนี้ สกิลเป็นสิ่งที่กำหนดคุณค่าของคน และตอนนี้ฉันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเอง ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงจับมือเขาไป แต่ฉันมีความรู้สึกว่าถ้าอยู่กับเขา บางอย่างอาจจะเปลี่ยนไป ไม่สิ สิ่งที่ฉันรู้สึกคือตอนนั้น ฉันอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้